โอ้ย ถ้าหยุดสำนึกว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สุขเหมือนดังเคย เธอในความจริง สองเรายังห่างไกล ความรักที่เกิดจากใจ ที่การไปจากกัน ที่ผ่านห้องใจ อ่อนไหว จนเธอไร้ความเชื่อมั่น ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน ผู้ใดล่ะไพแวมาผู้หนึ่งนี่ สวัสดีค่ะ จงแสดงตนแสดงตัวเด้อ เนี่ยไปจ้อย คอยนานจะผ่านสิ้นลม ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชิน ไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล หัวใจที่ทรมาน โอ้ น้องพึ่ง สวัสดีค่ะ สาวตุ้มมาสัน
มาแตะฮ้อนแดดส่องน้ำ
โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะ น้องพึ่งบีฟันนะคะ สาวตุ้มกำลังจะไลฟ์สดรีวิวห้องซึ่งนอนแล้ว <laughs> เมื่อคืนนี้หนักไปหน่อย มาไลฟ์มาสดมารีวิวตอนเช้าเนาะ อันนี้คือห้อง mini suite room ที่สาวตุ้มนอนเมื่อคืน ในห้องก็จะมี หมอนสำรองมีหมอนรองตูดเวลาไปนั่งระเบียงเนาะ มีเซฟมีถุงผ้ามีผ้าห่มเวลาเราไปนั่งระเบียงมันหนาว มี ถุงผ้าสำหรับ เวลา เราจะไป สระว่ายน้ำเนาะเขาก็มีให้เราเป็นชุด ใส่ถุงให้เราสะพายไป แต่เมื่อคืนสาวตุ้มไปใช้ที่ซาวน่าไม่ได้เอา จากห้องไปเนาะ แล้วก็จะมีชุด เขาเรียกอะไรบ้านเราชุดกิโมโนป่ะ มีอ่างอาบน้ำแต่ไม่ได้ใช้เมื่อคืนสาวตุ้มไปซาวน่ามา มีอ่างล้างหน้ามีแฟบมีสบู่ให้มีส้วมมี ที่อาบน้ำเนาะเป็นห้องมินิสูท สำหรับค้างหนึ่งคืนสาวตุ้มก็จะเดินทางต่อเนาะ ก็เลยมารีวิวให้ดูอันนี้คือเกลือที่เขาให้เรา ใช้สำหรับแช่อ่างเนาะ สำหรับชื่อโรงแรมก็คือ เลอมิราบู นะคะมีเทียนให้ด้วยถ้าเรา จะไม่ใช้ไฟเนาะ แล้วก็มีมุมโซฟาสำหรับนั่ง มีมุมกาแฟมินิบาร์ด้วยนะคะอันนี้คือทางเข้าประตูทางเข้า ส่วนที่นอนก็จะเป็นที่นอน เตียง คู่แต่แยกเตียงเนาะเพราะว่าสาวตุ้มมากับพี่สาว สาวตุ้มไม่ถนัดที่จะนอนเตียงเดียวกันเวลาเขาขยับตัวเราขยับตัวมันรบกวนกัน ส่วนด้านบนเป็นขือเป็นขางก็ไม้เป็นไม้สวยงามเนาะพี่บุญพารวยสวัสดีค่ะพี่บุญจ๋า สาวตุ้มกำลังจะ สาวตุ้มรีวิวห้องเนาะให้ชมว่าสาวตุ้มมาพักเมื่อคืนแต่ว่านอนค้างไปแล้วเมื่อคืนนี้มันหนักไปหน่อยก็เลย ไม่มีเวลาที่จะมารีวิวซึ่งก็เสียดายเนาะว่าห้องมันสวยดี ในราคาที่พอเหมาะ ก็เลยเอามาให้ชมนะคะสวัสดีค่ะพี่บุญขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมส่วนอันนี้ก็เป็นระเบียงนะคะระเบียงก็จะสีทิศเลย ที่นี่คือวิว จากระเบียงนะคะ จะเป็นลักษณะชาเล่นะคะ อันนี้คือโรงแรมที่สาวตุ้มอยู่ หนึ่ง นะคะ นั่นคือวิวภูเขา จาก ห้องนอนสาวตุ้มนะคะจากห้องพัก ที่อ้อมล้อมไปด้วยภูเขานะคะวันนี้มีแดดเมื่อวานแดดไม่เยอะ สาวตุ้มก็ยังคงมีเสียงที่แหบแห้งเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่บุญ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งด้านล่างนั้นจะเป็นสวนก็ หิมะเต็มนะคะอันนั้นก็คือโต๊ะที่สำหรับแต่หิมะก้อนเบ้อเร่อเลยเห็นไหมคะ นะคะอันนี้คือระเบียงบ้านเนาะส่วนด้านในห้อง แล้วก็จะอ้อมระเบียงมาทางนี้ นี่คือระเบียงอีกฝั่งหนึ่งโอ้ นั่นคือภูเขามาเตอร์ฮอร์นนะคะ ที่แดดส่องมา สวยมาก ห้องนอนสาวตุ้มเห็นมาเตอร์ฮอร์นเมื่อวานสาวตุ้มขึ้นไปตรงนั้นเนาะ โอ้สวย นี่คือ บริเวณ โรงแรมที่พักของโรงแรมอื่นนะคะ ซึ่งโรงแรมที่สาวตุ้มอยู่ก็จะมี ซาวน่า มี steam มีทุกอย่างเขาเรียกว่า <coughs> wellness หรือเปล่า นะคะ ส่วนหลังนั้นก็จะเป็นบ้านพักส่วนตัวของคนรวยเขาหรือเปล่า นะคะ น้องพึ่งสวัสดีพี่บุญด้วยนะคะ ตึกนี้ก็จะเป็นโรงแรมแอมบาสเดอร์มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ตลอด24นะคะ ระเบียงบ้านก็จะทะลุไปถึงนู้นนะคะ บ้านห้องพักสาวตุ้มก็จะมี4ระเบียง มี3ระเบียงรอบทิศทางนะคะ สาวตุ้มก็จะให้ พี่บุญกับน้องบี ได้ชมนะคะ อันนี้คือ โรงแรมที่สาวตุ้มอยู่ก็คือ <coughs> อันพาวเรสซิดองวิลเลจแอนด์สปานะคะ มีทุกอย่าง ที่เราต้องการสาวตุ้มก็เลือกที่จะพักห้องนี้ราคา สนนก็ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยนะก็30,000แต่ว่าเป็นเงินสวิตมันก็ราคานี้แหละ เพราะว่ามันมีครบทุกอย่างนะคะ สวยมากอันเนี้ยเมื่อวานสาวตุ้มขึ้นไปดู แดดตีมาสวยมาก รู้สึกว่าท้องสาวตุ้มนี่จะเป็นแก๊สเนาะ มีหลายโรงแรมค่ะ แต่โรงแรมนี้include นะคะในอาหารเช้า ก็จะมีวิวทิวทัศน์แบบนี้นะคะ สาวตุ้มก็อยู่ไม่ไกลเนาะเดินออกไปที่มีรถวิ่งๆก็ถึง สถานีรถไฟสาวตุ้มจะเดินทางมาพักผ่อนส่วนใหญ่ก็จะใช้ บริการ ขนส่งสาธารณะนะคะ ไม่ได้มีรถส่วนตัวนะสาวตุ้ม ก็ใช้บริการรถไฟก็สะดวกดีเหมือนกันเนาะ บิ๊กโบบอกบ่หนาวบ่จ้ะสวัสดีน้องบิ๊กโบหนาวอยู่จ้ะ สาวตุ้มก็ไม่ค่อยสบายแต่ว่าในเมื่อมันโปรแกรมเอาไว้แล้วเนาะ จองโรงแรมจองตั๋วจองอะไรทุกอย่าง ไม่สบายก็ต้องมา เพราะว่าถ้าไม่มาเราก็มันใกล้จะถึงเวลาแล้วมันยกเลิกไม่ได้เนาะ สาวตุ้มก็เลยจำเป็นต้องมา ก็ต้องดูแลรักษามาถึงวันนี้ก็ ตอนนี้ก็เดินได้ไม่เต็มยืดท้องไม่เต็มมันจะตัวงอเหมือนกุ้งเนาะ รู้สึกว่าจะมีกรดแก๊สในกระเพาะอาหาร นะคะ เนื่องจากว่าสาวตุ้มเดินเยอะมากเมื่อวาน ทั้งเดินทั้งพูด ฝั่งนู้นก็จะเป็นโอ้ มันมี telecabin ด้วย วันนี้อาจจะขึ้น กระเช้าหรือเปล่ายังไม่รู้ แต่เย็นนี้สาวตุ้มต้องกลับบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดลูกชายสาวตุ้ม ซึ่งก็จะต้องไป ไปร้านอาหารกินข้าวกับลูกด้วยนะคะ หนาวกะดังไฟเด้อจ้า ว่าซั่น ไม่ได้ดังแล้ว มันไม่มีกี้ไฟเนาะ บ่มีกี้ไฟเด้น้องบิ๊กโบ โรงแรมนี่สาวตุ้มบ่ได้มีกี้ไฟ แต่ว่าเพิ่นมีเครื่องทำความร้อนอยู่ในบ้านลงพื้นนำเนาะ สาวตุ้มก็เลยเอาโรงแรมมาให้เบิ่งนี่แหละ นี่คือห้องนอน นอนแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเอามาให้เบิ่งมื้อนี้ซื่อๆ ส่วนต่ำนี่ก็มีขนแกะขนแพะ เพราะว่ามันหนาวเนาะ ก็มีมุมโซฟาให้นั่งนิดนึง เมื่อคืนก็นั่งนิดเดียวว่าสิไลฟ์ โอ้ย ไปบ่ฮอดดอกว่าซั่น มันอาการหนัก มีมุมกาแฟ ระเบียง ห้องนอน ห้องอาบน้ำอาบท่า แช่อ่าง มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ มีส้วมขี้อันหนึ่ง มีกระจกเงี่ยงแวน <laughs> มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ตู้เตียงปานสิย้ายบ้านมาอยู่ มีถุงผ้าถุงแพร มีหมอนสำรองเนาะ ดังไฟจี่ข้าวเนาะ คือสิแซ่บ คันมีเฮือนเจ้าของมันมีแต่กี้ สาวตุ้มก็มีกี้ไฟก็ดังไฟจี่ไส้กรอกอยู่นั่นแหล้ว แต่ว่าเย็นมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้ว อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ แต่กี้ก็เป็นคุณนายมาดามเนาะ ผัวหาให้อยู่ให้กิน นั่งสี่มือสี่ตีนอย่างเดียว คันยอมสละเจ้าของว่าสิมาเป็นผู้หญิงแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ต้องบีบคั้นเจ้าของเข้ามา สละ ขอบคุณพี่บุญ ขอบคุณน้องจ๋า โอ้ น้องจ๋าเข้ามา น้องจ๋าสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่บุญ ขอบคุณน้องบีฟันนะคะ แล้วก็ขอบคุณบิ๊กโบ สี่ท่านที่เข้ามา ห้าท่านเป็นใครก็ไม่ทราบเนาะ สาวตุ้มก็จะขอตัวไปทานมื้อเช้าเนาะ ไปทานอาหารเช้า เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาจะอีก 2 นาทีจะ 9 โมงเนาะ ก็แค่รีวิวสั้นๆ ให้ดูว่าห้องพักสาวตุ้มก็หรูหราหมาเห่าอยู่นะคะ แต่ว่าก็ค้างแค่คืนเดียว แต่ก็ได้ใช้บริการทุกอย่างอยู่นะ เข้าสปา เข้าอบนวด เข้าจากุซซี่ แช่อ่าง แช่น้ำ สระว่ายน้ำ อะไรต่างๆ ได้ใช้บริการทั้งหมดนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่สำหรับคืนหนึ่ง แต่เมื่อคืนสาวตุ้มก็หนักไปหน่อยเนาะ สี่โจกห้าโจกเข้าไปก็ดีที่ว่ามันก็กินที่ข้าวที่โรงแรมเนาะ ยายบุญบอกไปเที่ยวด้วยจ้า ประสานมา มา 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 สาวตุ้มก็จะเอาคลิปสวยๆ ไปฝากทุกคนเนาะ สำหรับไลฟ์สั้นๆ นี้เนาะ สาวตุ้มก็จะขอตัวไปรับอาหารเช้าค่ะนะคะ สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทุกคน ไปกินอาหารเช้าแล้วก็จะไปเช็คเอาท์เดินทางต่อนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็สั้นๆ อย่างที่บอก ขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องจ๋า พี่บุญ น้องบิ๊กโบ น้องบีฟัน แล้วก็พบกันใหม่ไลฟ์ต่อไปนะคะ สาวตุ้มอาจจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ก็ได้ เพราะว่ารู้สึกว่ามีแก๊สมีกรดในกระเพาะปัสสาวะ เดินตัวงอ นะคะพี่บุญบอกอิจฉาน้องสาวคนสวยจังเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะไม่ต้องอิจฉาสาวตุ้มหรอกสาวตุ้มเห็นอะไรสาวตุ้มก็เอาไปให้พี่บุญดูทั้งหมดนะคะแต่ว่าสิ่งที่สาวตุ้มทำอาจจะไม่ได้ให้พี่บุญเห็นด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้พี่สาวตุ้มมากับพี่สาว รับพี่สาวมาเที่ยวด้วยเขาอยากมาก็ให้มาปกติก็เดินเดี่ยวแต่ว่าวันนี้ก็มากับพี่สาวค้างคืนหนึ่ง เย็นนี้ก็กลับบ้านใครบ้านมันสาวตุ้มต้องกลับบ้านเพราะว่าวันนี้วันเกิดลูกชายสาวตุ้มเนาะ ก็ต้องกลับไปหาลูกนะคะ ก็ขอบคุณ สวัสดีน้องบิ๊กโบสวัสดีทุกคน นะคะสวยเก๋เฉียวคมคือพี่ตุ้มนี่แหละ <laughs> ขอบคุณน้องจ๋าพี่สาวตุ้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่100%นะคะ ก็มีแก๊สในกระเพาะจะตดไม่ตดจะเลอไม่เลอ ขอให้น้องเที่ยวให้สนุกมีความสุขเยอะๆนะคะขอบคุณพี่บุญค่ะ น้องสาวก็สักประมาณบ่ายแก่ๆก็จะกลับแล้วล่ะไม่รู้จะทันมื้อเย็นหรือเปล่าถ้าจะไม่ทันก็จะยกเลิกลูกว่าอย่าไม่ไปไม่รู้เขาจองโรงแรมจองอาหาร หรือยังเนาะถ้ามันไม่ถ้าจะทันสาวตุ้มก็จะบอกว่าลูกจ๋าอย่าเพิ่งไปคืนนี้เลยได้ไหมเพราะว่าแม่อาจจะไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการเดินทางกลับบ้านก็ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงอยู่นะคะก็จะเปลี่ยนรถไฟหลายสถานการณ์เปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้ถ้าเกิดพลาดรถไฟเที่ยวนี้ก็รออีกประมาณอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วไปรับอาหารเช้าเพราะว่าต้องกินยานะคะ แล้วก็พบกันใหม่ไลฟ์หน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ <laughs>